โอ้โห กัดจังหวะเผยเลย ไอ้ยา โดนอีกแล้วจ้า บ้า เฮ้ย นาน เอา เฮ้ย ด้วยนะใช้ประมาณนี้ล่ะ เออ เฮ้ย เน้นเน้น เอาต้องเทแล้วมั้งอ่ะเทก็ได้เอา เนี่ยครับ สวัสดีนะครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องผมด้วยวันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลาช่อนข้างทางนะครับ เป็นริมคลองริมนาริมสวนแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ออกหมายสายด้วยวันนี้เป็นวันหยุดยาวของผมนะครับก็เลย ขอนอนตื่นสายแล้วก็ออกมาตกปลานะครับใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยสักหนึ่งวันแล้วกันอ่ะวันนี้แนะนำสำหรับอุปกรณ์เซตนี้ครับทุกคน ท่านคู่เวรคู่กรรมของผม Blazon นะ แล้วก็รอกตัวนี้เป็น อาบูนะครับ Alc BF เจ็ด นะครับตัวนี้แต่งเต็มนิดนึงครับทุกคนลูกปืน ปอกแดงสามลูกนะครับแล้วก็ spool เดิมสาย พี อี หนึ่งสายหน้าสิบห้าปอนด์เล่นเหยื่อย่าง Texas rig นะครับใส่ตะกัว ล็อก stopper แบบนี้นะครับใครที่อยากทำตามก็ลองดูเลยแล้วก็เหยื่อเป็นสไปค์หันษานะครับตัวเล็กลองดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผลงานผมจะเป็นยังไงบ้างฝากกด ติดตามกด subscribe ผมหน่อยแล้วกันนะครับไปลุยด้วยกันครับทุกคน อืม มาแล้วโอ้ย โอ้โหตัวแรกก็หลุดซะแล้ววันนี้ อืมสีจะมานพ้องเนอร์วันนี้นะ อืม โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ หืม โอ้โห โอ้โห กัดจังหวะเผลออีกเลยทุกคนโอ้โหไปติดกิ่งหญ้าด้วยเอาเอาจะมาได้ปะเนี่ย โอ้โห ผมกำลังมองไปด้านหลังครับ กัดพอดีเลยตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะหลุดซะดิไอ้เจ้า มาแล้วแต้มแรกเลย พอเปิดกล้องปุ๊บก็มาเลย พวกเองนี่มันรู้คิวดีจริงๆนะ นี่ครับ แบบนี้เลยทุกคน ตีสนุกตีมัน ไอ้ยา โดนอีกแล้วจ้า เอ้ยตัวที่สองหมาย ถัดกันเลยครับ น้ำเริ่มใสครับปลาก็เริ่มเอาครับทุกคน เริ่มมีความหมาน เอาละเฮ้ย งูไปไหนละ น่ากลัวอยู่ ช่อนเล็กช่อนน้อย เสียวครับเสียวงู เฮ้ย โอ้ มันไปติด ข้างบนไม้นี่ด้วยทุกคน โอ้โห โอ้โหมันจะต้องขึ้นไปข้างบนนี่ก่อน ขึ้นไปสู่ยอดเสาก่อน เชิญธงก่อน เชิญโอ้โห เชิญธงก่อน ไม่ได้ว่ะ เชิญธงไม่ได้ เอา ดีละดีละ ปลาก่อนนะครับ โอ้โห นาน เอา ตัวน้อยๆนี่แหละครับ <laughs> เออเก็บเล็กเก็บน้อยเลยนะครับหมายนี่ตัวมันเล็กจริงครับทุกคน ตัวประมาณนี้แต่กัดดุนะ วิ่งตามเหยื่อคือตามเหยื่อเลยนะครับ อืม โอ้โห ไม้นี่สองตัวติดเลยครับ สองตัวติดเลย โอ้ย เอานะ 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 อืม สองตัวติดเลย ตัวใหญ่ๆที่พอเป็นเรื่องเป็นราวนี่หลุดมาเลย เมื่อกี้ผมก็ตีย้ำไปตรงนี้ครับนายเห็นกอไผ่นี่ไหม มีกอครับ แล้วมันออกมาจากกอนะว่ายมันไปขึ้นเลย หลุดไป ไม่รู้ว่าถ่ายติดหรือเปล่า แบตหมดด้วย เสียดายว่ะ ตัวใหญ่ๆแม่งหลุดหมดเลยวันนี้ ไป เวลาเหลือเยอะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เอ้ย ตัวนี้ตึง ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่แบบตึงนะ แต่วัดแบบตึงๆอ่ะ กัดแน่นๆกัดเน้นๆ แบบนี้สิวะ สุดยอด นี่ครับทุกคน โอ้มัน ไซส์สวยด้วยนะ ไซส์ประมาณนี้แหละครับ เฮ้ย อย่าโดนนิ่มๆ ตัวนี้ตามมาดูด ตามมาเลียเหรอ <laughs> โอ้ย ตัวนี้สวยครับ โอ้ มีแผลด้วย น่าจะคลองมันตื้นนะครับนะเขาน่าจะยิงกันน่ะ เออ เฮ้ย เน้นๆ โหรถจอดไกลมาก นู่นด้วย ไปเอารถกัน ไอ้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่รู้แค่ประมาณนี้แหละไซส์มันอะปลาเกลือ เอาเอาเข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้ อืมอืม อืม อืม นึกว่าลืมกดอาร์ต โอ้มันกัดทีนึงแล้วนะ แล้วมันกัดไม่โดนครับสามไม้ที่สอง สามรอบสองเดี๋ยวไม่ได้ไม้ที่สองสามรอบที่สอง เรียบร้อยเลย ตัวนี้ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอ้เย็นๆแบบนี้เจอของนี่ ของนี่เก็บไปกี่ตัวแล้วเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย
อืม ใหญ่นะเนี่ยทุกคน ใหญ่ครับ โอ้โห ย้ำไปด้วยทีนึง โอ้โหพันทลายมาอีก เอาวะ มันทักกิโล ใหญ่ครับนี่ พันสลายอีก เองนี่มันได้จริงๆเลยนะ กัดโหดมากตัวนี้ กัดทีเดียวครับแล้วก็วัดย้ำไปทีหนึ่ง บ้า ใหญ่จริงๆวาบกลับบ้านอีกแล้วไปเดี๋ยวเรามาดูปลากันดูก่อนว่ามันยังต้องเทหรือเปล่า ขี้เกียจเท แต่มันได้เยอะอยู่นะ เพื่อนๆ เยอะมากอ่ะ ถือว่า โอ้ เราต้องเทแล้วมั้งอ่ะเทก็ได้เอา เนี่ยครับประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เทแม่งทุกทริปเลยในนี้ยังค้างอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีไหมอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เออ เจ๋ง เจ๋งไหม ลองไปใช้เทคนิคสูตรแบบผมดูนะครับล็อก stopper แล้วก็เล่น เหยื่อแบบเท็กซัสนะครับเท็กซัสเขาเรียกว่า Texas rig แบบล็อก stopper หรือเปล่ามีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปพลิกแพลงดูแล้วกันนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันได้ตัวแค่นั้นจบนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวเล็กๆแบ่งไปปล่อยบ้าง ทำหมายไว้ครับแล้วก็ตัวที่เจ็บครับเดี๋ยวแบ่งไปปล่อยบ้างไอ้นกมา นี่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  เป็นเพื่อนรักผมเองครับ เจ้าถิ่น ไปทุกคนครับวันนี้หมดละหมดทุกๆอย่างแล้วครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากสวัสดีครับเหนื่อย ร้อนมากวันนี้เจอกันนะครับ
ก็มีแต่ปลา ชอบบรรยากาศที่ดูสดใส ได้มิตรภาพเราก็สุขใจ